คุณน่ะ คุณน่ะที่ไม่ได้ดอกไม้อะเฮ้ยอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ วันนี้อาจารย์แบงค์มีข่าวดีในเรื่องของดวงนะครับ มาทำนายให้คุณฟังนะ เฉพาะคนที่ไม่ได้ดอกไม้ คนโสดทุกคนฟังดีๆนะครับ มาเรามาฟังกัน นี่คือดวงชะตาของคุณนะครับ ลองฟังกันก่อนชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากัน ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามหนึ่งโอ้ยผมยุ่งเลย <laughs> เริ่มที่ใบแรกนะ เห็นไหม หลังจากนี้นะครับสามเดือนไม่เกินสี่เดือนโดยประมาณ จะมีคนเข้ามาชอบก็ได้ไม่ชอบก็ได้อ่าแล้วแต่คุณ แต่มาแน่ๆ มายังไงเดี๋ยวมาดูกัน ใบที่สองนะครับ มีเกณฑ์ได้เจอจากการงาน สิ่งที่เรียน สิ่งที่ทำนะครับ หรือในวงจรชีวิตที่เกี่ยวข้องกับงาน activity ต่างๆ การกีฬาก็ได้ ลองไปดูนะ แต่งานคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ สอบเข้าหรืออะไรก็มีเกณฑ์จะได้ด้วย ที่สามปัญหาต่างๆจะจบสิ้นสักทีนะครับ อะไรที่คาราคาซังนะครับ รักยังไม่เรียบร้อย ยังไม่ลืมรักเก่าเดี๋ยวลืมได้ ปัญหาอะไรที่ติดขัดจะหลุดพ้นทั้งหมดนะครับ เจ็บป่วยก็จะหาย ใบที่สี่ strength นะครับ สื่อว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องช่วยด้วยตัวเองไปก่อนนะทำอะไรด้วยตัวเองไปก่อน แต่โดยรวมของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะใบสุดท้ายบอกแบบนี้ไง เหรียญมาแล้วนะ บอกว่าคุณจะได้เงินครับ ได้ข่าวดี ได้โอกาส ได้โชค ถ้าเกิดคุณเชื่อ แม้ว่าจะไม่ได้ดอกไม้ แต่คุณกำลังจะมีโชค มีโอกาสใหม่ ถ้าเชื่อคอมเมนต์ กดแชร์ กดเซฟคลิปนี้ไว้ แล้วเฮงไปด้วยกันครับ